ยาบรูเฟนคือยาอะไรคะ เรามาดูกันค่ะ มีโทษมีประโยชน์อย่างไรนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียเลยนะคะ รับประทานยาก็ต้องระมัดระวังในการใช้ยาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้ยา ibuprofen หรือเรียกสั้นๆว่ายาบรูเฟนนะคะ ยาบรูเฟนเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แล้วก็มีโทษเยอะด้วย ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ หลายๆคนรู้จักกันเลยค่ะ บางคนก็ใช้รักษาอาการปวดต่างๆนะคะ เช่น ปวดฟัน ปวดประจำเดือน ปวดศีรษะนะคะ หรือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดข้ออักเสบ หรือเป็นข้อรูมาตอยด์โรคเกาต์ต่างๆ สามารถรับประทานยาพวกนี้ได้ บางคนนะคะ ปวดฟันแรงๆเนี่ยกินไปหายปวดเลยนะคะ ชอบมาก แล้วก็จะรับประทานยาตัวนี้เป็นประจำค่ะ ซึ่งยาพวกนี้ก็มีข้อเสียด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามารู้จักยาตัวนี้กันดีกว่าค่ะ ยาบรูเฟนหรือ ibuprofen นะคะ เป็นยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือเราเรียกว่าเป็นยากลุ่ม nsaid นะคะ ซึ่งยาพวกนี้มันจะต้านการอักเสบได้ค่ะ แก้ปวดลดบวมลดการอักเสบบวมแดงนะคะ แผลฝีต่างๆนี่ก็ใช้ได้นะคะ หรือคออักเสบ เจ็บคอ เป็นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราก็รับประทานยาตัวนี้ได้ค่ะ ประโยชน์เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ แต่ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ มาดูข้อควรระวังกันค่ะ ข้อควรระวังอันแรกเลยนะคะ คือยากลุ่มนี้จะกัดกระเพาะค่ะ กระเพาะอาหาร คนที่เป็นแผลในกระเพาะอาหารอยู่แล้วเนี่ย ถ้ารับประทานเข้าไปเนี่ย จะทำให้แสบจุกท้องนะคะ บางคนรับประทานต่อเนื่องนานๆเนี่ย จะกระเพาะทะลุได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังอย่างยิ่ง บางคนสบายดีก็คือไม่เคยปวดท้องเลย แต่ว่ามีอาการปวดกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขา แล้วมารับประทานยาบรูเฟนเนี่ย ก็จะทำให้เป็นแผลในกระเพาะได้หรือเป็นกรดไหลย้อนได้นะคะ อันนี้ฤทธิ์ข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ง่าย ๆ เลยค่ะ อันต่อมานะคะ คนที่เป็นโรคไตอยู่แล้วก็ห้ามรับประทานนะคะ ส่งเสริมให้ไตเสื่อมไตวายได้ค่ะ คนที่เป็นโรคหัวใจนะคะ ทั้งกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือทำบายพาสมา พวกนี้ห้ามรับประทานค่ะ จะทำให้อาการแย่ลงนะคะ นอกจากนี้คนที่เป็นโรคหอบหืด โรคตับก็ห้ามใช้นะคะ จะทำให้อาการไม่ดีขึ้นค่ะ อาการต่างๆก็จะเลวร้ายลงนะคะ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุด้วยนะคะ ต้องใช้อย่างระมัดระวังค่ะ ผู้สูงอายุถ้าใช้ยาพวกนี้หมอเห็นหลายคนแล้วนะคะ จะปวดแสบท้องแล้วก็กระเพาะทะลุได้ง่ายเลยนะคะ กระเพาะอาหารเนี่ยจะอ่อนแอมากนะคะ ต้องใช้อย่างระมัดระวัง อีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องระวังในเรื่องของเกล็ดเลือดด้วยค่ะ ยาบรูเฟนจะทำให้เกล็ดเลือดทำงานลดลง ทำงานต่ำลงนะคะ หรือคนที่แพ้ยาแอสไพรินนะคะ กลุ่มนี้ก็ใช้อย่างระมัดระวังหรือห้ามใช้ไปเลยนะคะ มันจะทำให้มีภาวะเลือดออกได้ค่ะ เลือดออกในระบบต่างๆของร่างกายนี่แหละค่ะ ก็จะทำให้เลือดไม่แข็งตัวนะคะ บางคนนะคะใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานไตวายเลยค่ะ ต้องล้างไตฟอกไตตลอดชีวิตก็มีจากยาตัวนี้นะคะ จากแข็งแรงอยู่ดีๆนี่แหละค่ะทำให้ป่วยจากยาได้นะคะ มาดูผลข้างเคียงของยาบรูเฟนค่ะ ยาบรูเฟนเนี่ยจะทำให้เลือดออกง่ายนะคะ อาจจะทำให้มึนงงปวดศีรษะ ปวดท้อง มีอาการบวมน้ำนะคะ แล้วก็มีผื่นขึ้นแดง แพ้ยาตัวนี้ก็เยอะนะคะ ต้องระวังด้วยค่ะ อาจจะทำให้ตื่นตัวผิดปกติด้วยค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ ในหญิงตั้งครรภ์หรือหญิงให้นมบุตรค่ะ เพราะว่าจะมีผลต่อบุตรของเราด้วยนะคะ คนที่เป็นผู้สูงอายุยิ่งควรระมัดระวังอย่างยิ่งนะคะ ไม่ควรซื้อยารับประทานเองค่ะ เรามาดูวิธีรับประทานยาตัวนี้อย่างถูกวิธีถูกต้องเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ เพราะว่าประโยชน์ก็เยอะเหมือนกันนะคะ การรับประทานยานะคะ ต้องรับประทานหลังอาหารทันทีหรือพร้อมอาหารนะคะ คือรับประทานอาหารไปต้องมีอาหารอยู่ในท้อง ห้ามรับประทานตอนท้องว่างโดยเด็ดขาด เพราะว่าจะทำให้แสบท้องปวดท้องได้นะคะ และการรับประทานยาต้องวันละ หนึ่งถึงสาม ครั้งเท่านั้น อย่าเกินสามครั้งค่ะ ถ้าไม่ปวดไม่จำเป็นไม่ต้องรับประทานค่ะ ข้ามได้ ข้ามมื้อได้นะคะ ถ้าปวดค่อยกลับมารับประทานใหม่นะคะ เอาตามที่อาการที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ ห้ามรับประทานติดต่อกันนานเกินไปนะคะ อาจจะรับประทานแค่สามวันห้าวันเท่าที่จำเป็น ถ้านานกว่านั้นน่ะไตเสื่อมไตวายได้นะคะ มาดูขนาดของยานะคะ มีหลายมิลลิกรัมค่ะ ทั้ง สองร้อย มิลลิกรัม ทั้ง สี่ร้อย มิลลิกรัม ทั้ง หกร้อย มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีหลายสีด้วยค่ะ มีทั้งสีชมพู สีขาว สีฟ้า เยอะแยะค่ะ แล้วแต่บริษัทนะคะ ว่าบริษัทไหนจะผลิตสีอะไรนะคะ แล้วก็มีประเภทยาน้ำด้วยค่ะ มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะ มาดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้สีชมพูนะคะ อันนี้ หกร้อย มิลลิกรัมค่ะ ไม่แนะนำนะคะ ในคนไทย เพราะว่าไซส์เราเล็กค่ะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติหรือฝรั่งเนี่ยเขาตัวใหญ่ๆ เขารับประทาน หกร้อย มิลลิกรัมได้ แต่เราน่ะต้องรับประทานแค่ประมาณ สองร้อย มิลลิกรัม หรือ สี่ร้อย มิลลิกรัมนะคะ อันนี้ก็มีหลายสีนะคะ บาง บางครั้ง สี่ร้อย มิลลิกรัมก็เป็นสีชมพูก็มีนะคะ หรือเป็นสีอื่นอีกเยอะก็มีนะคะ แต่อันนี้ หกร้อย มิลลิกรัมค่ะ สำหรับตัวนี้ สี่ร้อย มิลลิกรัมนะคะ บรูเฟน สี่ร้อย มิลลิกรัมค่ะ ตัวนี้บรูเฟน สองร้อย มิลลิกรัมนะคะ ก็สำหรับเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะคะ ที่รับประทานยาเม็ดได้ค่ะ มาดูประเภทยาน้ำค่ะ อันนี้ยาน้ำนะคะ ตัวนี้ชื่อนูโรเฟนนะคะ อันนี้ก็เป็นของคนละบริษัทก็คือตัวยาบรูเฟนเช่นกัน ibuprofen นะคะ ยาน้ำอันนี้สำหรับเด็กนะคะ แก้ไข้สูงลดไข้สูงได้เร็วมากนะคะ เด็กที่เป็นไข้สูงเนี่ย พอรับประทานยากลุ่มนี้ไปไข้จะลดเลยค่ะ แก้อักเสบบวมแดงในคอได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นในเด็กก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าต้องใช้อย่างระมัดระวังเหมือนกันค่ะ สำหรับผู้ที่เหมาะสมที่จะรับประทานยานี้ก็ต้อง ผู้ที่ไม่มีโรคประจำตัว หรือผู้ที่ ร่างกายแข็งแรงพอสมควรเป็นหนุ่มเป็นสาว อายุยังไม่มากนะคะ ก็สามารถรับประทานได้ค่ะ การซื้อยานะคะ ควรจะซื้อยาที่มีเภสัชกร หรือปรึกษาหมอก่อน หรือซื้อตามคลินิกนะคะ เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องจากการรับประทานยาตัวนี้ได้ค่ะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดล คลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ